สวัสดีครับพบกับเราช่องน้องขนุนแฟมิลี่นะครับผม วันนี้ยามเย็นเนาะครับผม แดดร่มลมตกวันนี้ก็ พาคุณยายนะครับผมคุณยายออมทรัพย์นะครับผม ยายออมทรัพย์ออกมาเดิน กินหญ้าข้างนอกนะครับผมอยู่ข้างๆสวนเนาะครับผม เปลี่ยนบรรยากาศให้คุณยายได้เดินออกกำลังกายบ้างนะครับผม นี่นะครับผม ยายออมทรัพย์แกอายุเยอะแล้วนะครับผมก็เอาแก มาเปลี่ยน กินหญ้านะครับผมนี่เป็นแปลง อยู่ข้างๆสวนครับจะมีแปลงหญ้าแปลงหนึ่ง ฝนก็ เริ่มทิ้งช่วงแล้วหญ้าก็เริ่มจะ เหี่ยวๆนิดนึงนะครับผม วันนี้ก็ พาคุณยายนะครับผม ก็ออกมาเดินกินสัก2 ชั่วโมงเนาะ เราออกมาก็4 โมงกว่าเรากินประมาณ6 โมงกว่า ค่อยเข้าบ้านนะครับผมมาเอาให้คุณยาย อิ่มเลยนะครับนี่ครับผม แกก็กินดีนะครับผมนี่ ยายออมทรัพย์ของเรา นี่ครับได้ออกมาทางนอกก็ ทานหญ้าเล่นดินก็จะผ่อนคลายนะครับผมแกจะชอบกินเครือนี่ครับเห็นไหม มันจะเป็นเครือ เครือนี่ก็จะมีสารอาหารนะครับเนาะช้างเขาอาจจะรู้เราอาจจะไม่รู้นะครับผม แล้วก็ข้างล่างก็ เป็นหมู่บ้านนะครับผมตรงนี้ก็เป็นเนินเนาะ เนินตรงนี้ก็ข้างล่างก็มองเห็นพัทยาหมดเลยนะครับผม คุณยายได้กิน ออกมาเดินทานหญ้าวันนี้ก็ สบายใจเลยนะครับผมวันนี้ออกมาเชือกเดียวเนาะครับผม วัน น้องฟลุกไม่อยู่เนาะไม่มีใครเอามาออกเป็นเพื่อนก็เลยมอง คุณยายออกมาเชือกเดียวนะครับผมเอามาหลายเชือกไม่ได้เดี๋ยวร้องลั่นครับผมเดี๋ยวเอากลับไม่ได้นะครับผม ช้างถ้าไม่เคยได้ออกมา นอกที่หน่อยก็จะ ห้าวครับผมเล่น นี่คุณยายแกมาเชือกเดียวแกก็กินอย่างเดียวนะครับนี่ ยายออมทรัพย์ ดูครับแก ดึงหากินแต่เครืออย่างเดียวเลยนะครับคุณยายอาจจะรู้ อาจจะอร่อยเนาะ กินเครือ กิน รากไม้อย่างเงี้ย กินด้วยเล่นดินไปด้วยครับยายอารมณ์ดี ให้คุณยายแกผ่อนคลายนะครับผม นี่ครับ เดินเล็มกินไปเรื่อยครับผมนี่หญ้าริม เป็นคลองน้ำนะครับผมหญ้าก็จะเขียวนิดนึงนะครับผม นี่ ตามลำคลองนี่ก็เป็นหญ้าใบข้าวที่เกิดมาเนาะ เราก็กินได้ประมาณแถวนี้ครับผมถ้าถึงป่ามันเขาก็เริ่มฉีดยาเราก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับผม นี่นะครับผมคุณยายแกก็เดิน เล่นบ้างกินบ้างเนาะ นี่ครับผม เดินให้แกผ่อนคลายนะครับผม เดินกินหญ้าปล่อยอารมณ์ให้แกเดินเล่นบ้างนะครับผม ช้างก็จะได้ไม่เครียดนะครับเนาะ ก็กิน อย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับคุณยาย กินหญ้าบ้างกินเครือไม้บ้างนะครับผมผ่อนคลายแก ก็ทาน น่าอร่อยนะครับผม นี่เป็นหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับผมที่ยังไม่ออกดอกแกก็ ดู เบน เดินไปไหน แกก็เดินเล่นเดินไปเดินมาอยู่นี่แหละครับผม นี่ครับผมแกก็กิน น่าอร่อยมากเลยเนาะดูการ กินของคุณยายนี่ ถ้ามีแปลงใหญ่ๆเนาะถ้ามีต้นไม้นี่จะผูกได้แต่นี่ไม่มีต้นไม้นะครับผม ถ้ามีต้นไม้พอผูกควานก็จะเอาโซ่มาผูกเลยให้แกกิน ทั้งวันไปเลยแต่ ที่นี่ก็เป็นพื้นที่โล่งเนาะไม่มีโซ่ไม่มีต้นไม้ให้ผูกก็เลย ทำได้เพียงแค่เอามาปล่อยกินเนาะ ถ้ามีต้นไม้ใหญ่เราก็จะผูกให้กินทั้ง กลางวันกลางคืนเลยนะครับผม แต่ก็ต้อง สลับออกมากินบ้างครับผมถ้ามากินทุกวันทุกวันก็ไม่ค่อยอยากกินนะครับผมนานๆออกมากินทีก็จะกินอร่อย หญ้านี้หญ้าคอมมิวนิสต์นะครับผม นี่ถ้ายังกำลังไม่ออกดอกนี่กำลังกินดีนะครับผมดูคุณย่าฟินมากๆเลยคุณยายนี่ ทั้งเดินกินทั้งเล่น เล่นดินไปด้วยก็จะได้ผ่อนคลายอารมณ์ให้แก สมบูรณ์สดชื่นมี ผ่อนคลายเนาะครับผมคุณยาย แถวนี้ก็มีแต่หมู่บ้านนะครับผมเป็นหมู่บ้าน พื้นที่ตรงช้างอยู่ก็จะ ห่างจากหมู่บ้านเขานิดนึงนะครับนี่จะเป็นบ้านเป็นหลังเป็นหลังวันนี้ก็รู้สึกว่าฟ้าจะครึ้มมาเนาะ ไม่รู้ว่าพายุเข้าหรือเปล่า ดูคุณยายทานต่อดีกว่าครับ กินน่าอร่อยมากนะครับผม ก็กินเหมือนไม่เร็วเหมือนวัยรุ่นนะครับแกก็จะเล็มกินไปเรื่อยๆมีแอบฟังด้วยนะครับผม บ่นอะไรนะบ่นอะไรเนี่ย พูดอยู่คนเดียว ยืน สัมผัสหูดีมากนะครับผมช้างนี่ ถ้ารู้ว่ามีสัตว์อะไรเข้ามาใกล้นี่แกจะเอียงหูฟังสัมผัสกลิ่น สัมผัสเสียงเลยนะครับผม ดูครับ ถ้าอย่างนี้ก็สัมผัสได้นะว่าไม่รู้ว่าอะไรมา ดูครับหูตั้งเลย ก็กินไปเรื่อยๆนะครับผมเย็นๆนู่นแหละมืดๆวันนี้จะปล่อยให้คุณยายกินสัก2 ชั่วโมงนะครับผม เอาให้อิ่มเลยยาย กินแค่ตามคันคลองนี่ก็อิ่มแล้วครับผมนี่ ยาเยอะเลยกลับเข้าบ้านก็ไปกินต้นสับปะรดต่อ นี่นะครับคุณยายออมทรัพย์ของเรา ไม่รู้ว่าได้กินอะไรมีสุนัขวิ่งผ่านหรือเปล่า ดม น้องช้างเนี่ยจะรับรู้รับเสียง รับกลิ่นไวนะครับผม นี่ครับคุณยายก็ นานๆได้ออกมาเดินครั้งก็ ผ่อนคลายนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมกดแชร์ ให้มีผู้ชมเข้ามาชมเยอะๆนะครับผมเราก็ ช่องของเราก็เปิดสร้างรายได้ได้แล้วเนาะครับผม เพื่อจะมีคะแนน จากการลง YouTube พอมีคะแนน ได้บ้างช่วยเหลือพ่อควานบ้างนะครับผมก็ฝากแม่ๆกดติดตามฝากกดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมช่องน้องขนุนแฟมิลี่ของเรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากแม่ๆด้วยนะครับผมสวัสดีครับ